และไม้ห้านางสาวชนิพรศิรธิติวรกุลค่ะ สำหรับรูปขบวนสีแดงนะคะมาเป็นกลอนเลยค่ะจะพยายามอ่านให้เพราะที่สุดนะคะ พระพ่อหลวงหวนเกล้าเจ้าชีวิตทรงอุทิศทรงสร้างสรรค์อย่างยิ่งใหญ่เพื่อแผ่นดินเพื่อประเทศเพื่อลูกไทยนับเนิ่นนานผ่านสมัยตลอดมาด้วยสำนึกพระกรุณามหาศาลร้อยดวงมาเฉลิมพระชนมพรรษาด้วยความรักเทิดทูนอุ่นศรัทธาร้อยชีวาขอพระองค์ทรงพระเจริญ ช้างเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองของชาวไทย
พี่สีแดงอ่ะโคตรเจ๋งเลย
ที่ร่วมต่อสู้กู้จากในสงครามให้ชาติไทยรักษาเอกเอกราชสืบมา
ชนะแน่นอนเลยผมอ่ะ
ร่างสูงใหญ่ใครเห็นเด่นผงาดสืบเชื้อชาติช้างสู้คู่สยาม
ไอ้นี่แม่งก็หล่อเกิน ไอ้เนี่ย พี่พี่มัน
งาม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 งงท่วงท่าสง่างามแฝงฝากความแกร่งกล้าในท่าที
สีแดง
สมสง่าท่าทางคือช้างแก้วตาฉายแววมั่นคงสมศักดิ์ศรีข้าช้างไทยใหญ่ค่าปัญญามี สืบความดีเด่นค่าอยู่ถาวร
สีแดง
ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ ประเทศไทยของเราได้เตรียมความพร้อมเป็นส่วนหนึ่งของประประชาคมอาเซียนดังคำขวัญหนึ่งวิสัยทัศน์หนึ่งอัตลักษณ์หนึ่งประชาคม
มันชัดเหรอ
ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ภาษาวัฒนธรรมและประเพณีของประเทศเพื่อนบ้านนะคะซึ่งอยู่ในรูปขบวนของอาเซียนนะคะแสดงออกถึงความสวยงามของชุดประจำชาตินะคะ
เออโคตรชัด
ตามมาด้วยขบวนยาเสพติดนะคะซึ่งปัจจุบันยาเสพติดได้เข้ามาครอบงำสังคมไทยนะคะ เยาวชนไทยจึงร่วมใจกันต่อต้านยาเสพติดสำหรับนางงามประจำสีแดงมาในชุดยุทธนารีนะคะเทวีหัสดินที่แสดงออกถึงความสง่างามความเข้มแข็งเยี่ยงนักรบชาติ